รีวิวการ์ดใหม่แวนไทย จงออกมาร่างอวตารของฉัน สุดยอดผู้ช่ำชอง มานินจาโชโจโรจิ deck ใหม่จาก Nation Dragon Empire ที่มีกิมมิคในการเล่นกับนินจา และมี text act vanguard once per turn bind การ์ดที่มีคำว่านินจาในชื่อการ์ดสองใบ จากนั้นเลือก circle rear guard อีกฝ่าย สอง ช่อง bind unit ที่อยู่บน circle นั้นทั้งหมด และอีกฝ่ายจะได้การ์ดคืนเมื่อจบ turn skill ต่อมาคือ skill auto ช่อง vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถ counter blast หนึ่งและนำ rear guard สองใบเข้าสู่ soul จากนั้น call นินจาหนึ่งใบจาก bind zone call ลงช่อง rear guard ถ้าหากว่า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า จะได้รับพลัง หมื่น ถึงจะดูเหมือนว่า deck เน้นออกแบบมาในการปั่นป่วน แต่ความแข็งแกร่งของจริงๆของโชโจโรจินั้นก็คือ การโจมตีอย่างหนัก เป็น deck ที่สามารถใส่พลังบุกได้ค่อนข้างจะรุนแรงและสามารถทำได้ถึง สี่ wave อีกทั้งนินจาที่มีอยู่ตอนนี้ ก็สามารถ sup ให้โชโจโรจิสามารถแข็งแกร่งจนสามารถขึ้น meta ได้ด้วยเช่นกัน แต่ถึง deck จะบุกแรงแค่ไหนการตั้งรับก็ต่ำ แต่ขอแนะนำว่าอย่าประมาทนินจาผู้นี้ดีกว่า สำหรับการ์ดใบนี้นั้นสามารถหาได้จาก ดี ซี พี ศูนย์ แปด